เมื่อข้าตกอยู่ในมือของคู่แข่งที่โหดร้าย ตอนที่ 8 พระเอกตอนนี้รีบใส่กางเกงอย่างรวดเร็วด้วยตัวเองท่ามกลางสายตาที่จดจ้องของศิษย์กลุ่มนั้น น้องจิ้งจอกคิดในใจ ตอนนี้ความเข้าใจผิดกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายแล้ว เฮ่อเหลียนเช่อจะปล่อยให้ข้าเดินออกจากพื้นที่ล่าสัตว์โดยมีชีวิตอยู่หรือไม่ เสียงตะโกนดังขึ้น นี่คืองูเหลือมวิญญาณไฟม่วงจากก่อนหน้านี้นี่ ท่านผู้นำเซียนระวังตัวด้วย ศิษย์ร่วมสำนักของพวกเราหลายคนถูกเจ้าปีศาจตัวนี้ฆ่าตาย พระเอกพูดอย่างเท่ๆ มันก็แค่งูเหลือมวิญญาณไฟม่วง มีอะไรต้องกลัวกัน ปีศาจงูเหลือมที่ดูดุร้ายพุ่งไปทางหนึ่ง ทางน้องจิ้งจอกนั่นเอง น้องจิ้งจอกตกใจตัวแข็งทื่อ คิดในใจ เป็นปีศาจกลืนกินที่ดุร้ายอะไรอย่างนี้ ถ้าหากข้าสามารถดุร้ายเช่นนี้ได้ น้องจิ้งจอกจินตนาการความดุร้ายของตัวเอง และแย่งชิงเอาจิ้งจอกน้อยมาจากพระเอก จากนั้นข้าก็สามารถปราบเฮ่อเหลียนเช่อและนำร่างกายของข้ากลับคืนมาได้อย่างง่ายดาย เมื่อหันกลับไปอีกครั้ง ก็พบว่าพระเอกกำลังจัดการกับเจ้าปีศาจอย่างกล้าหาญ เจ้าปีศาจพ่ายแพ้อย่างไม่เป็นท่า ไม่มีแม้แต่โอกาสโจมตีกลับ น้องจิ้งจอกคิดในใจ เฮ่อเหลียนเช่อเก่งกาจมาก แล้วก็นึกภาพตัวเองกำลังโดนจัดการบ้าง ต่อให้ข้ากลายเป็นปีศาจดุร้าย ข้าก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ พระเอกแทงไปยังจุดตายของเจ้าปีศาจงูเหลือม จนมันร้องภาษางูออกมา น้องจิ้งจอกนึกถึงภาพตัวเองโดนพระเอกแทงบ้าง กรีดร้องในใจ สังหาร สังหารจิ้งจอกแล้ว พระเอกใช้พลังปราณแทงเจ้าปีศาจอย่างไม่ปราณี จนมันตายสนิท พวกศิษย์ที่ดูอยู่ห่างๆก็เดินเข้ามา น้องจิ้งจอกคิด น่ากลัวชะมัด แต่เมื่อมองพระเอกอีกครั้ง ก็เหมือนมองวีรบุรุษ พระเอกดูเท่มากๆ น้องจิ้งจอกคิดในใจอีก หากเขารู้ตัวตนของข้าว่าเป็นปีศาจ ข้าคงตายอย่างทรมานกว่างูเหลือมยักษ์ตัวนี้อย่างแน่นอนใช่ไหม น้องจิ้งจอกเดินเข้ามาพูด นั่นน่ะ ท่านผู้นำเซียน ข้าสามารถขอโทษท่าน เรื่องก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ ร้องไห้ในใจ ถ้าข้ารู้ว่าเขาทรงพลังเช่นนี้ ข้าไม่น่าทำเรื่องโง่ๆ อย่างก่อนหน้านี้เลย พระเอกดึงกระบี่ออกจากตัวเจ้าปีศาจ ทำให้ไอปีศาจชั่วร้ายลอยออกมาด้วย มีคนตะโกน เฮ้ นี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ย ช่วยด้วย พระเอกบอกน้องจิ้งจอก อย่าปล่อยมือ เพียงครู่เดียวทุกคนก็หายไปจากตรงนั้น เหลือเพียงพระเอกและน้องจิ้งจอก พระเอกพูด มีคนลงคาถาต้องห้าม ไว้บนตัวงูเหลือมยักษ์ พวกเราถูกดูดเข้ามาในเขาวงกตแล้ว น้องจิ้งจอกถาม นี่เป็นฝีมือใครกัน พระเอกตอบ เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับโต้จัว ถ้าเจ้าอยากจะฝ่าค่ายกลนี้ออกไป คงต้องเริ่มลงมือจากเขา เมื่อคืนนี้ เจ้าไม่เห็นเขาเปิดช่องมิติมัตตะหรือ เห็นอะไรหรือไม่ น้องจิ้งจอกตอบ ข้าไม่กล้าดู พระเอกถาม เจ้าว่าอะไรนะ น้องจิ้งจอกตอบ ท่านโทษข้าไม่ได้นะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ในหนังสือบอกไว้หรือ ยิ่งเจ้ารู้มากเท่าไหร่ เจ้ายิ่งตายเร็วเท่านั้น ข้าจะกล้าดูได้อย่างไร ใต้เท้าผู้นำเซียน ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน อยู่ในภาวะวิกฤต ดังนั้นอย่าให้เกิดความขัดแย้งภายในเลย เอาเป็นว่าพวกเราหาทางออกจากค่ายกลนี้ก่อนเถอะนะ พระเอกกำหมัดแน่น กำลังจะหาเดี๋ยวนี้ พระเอกยื่นมือมาทางน้องจิ้งจอก แล้วก็จับเสื้อเอาไว้ น้องจิ้งจอกงง หา เขาวงกตนี้ค่อนข้างใหญ่ ท่านคงไม่ได้กำลังคิดจะพาข้าไปด้วยใช่ไหม พระเอกตอบ ใช่ จากนั้นก็ดึงน้องจิ้งจอก กระโดดขึ้นเวหาไปด้วย น้องจิ้งจอกพูด ท่าน ใต้เท้าผู้นำเซียน ท่านพาข้าบินไปด้วย คงไม่มีปัญหาหรอกนะ แล้วพระเอกก็เรียกกระบี่บินออกมา น้องจิ้งจอกพูด แต่ถ้าท่านต้องการค้นหาประตูในเขาวงกตที่ใหญ่เช่นนี้ ท่านจะต้องบินสูงมากกว่านี้หรือเปล่า พระเอกตอบ ใช่ น้องจิ้งจอกพูด งั้นค่ะ จากนั้นก็เกาะพระเอกและกรีดร้องอย่างโหยหวน ช่วยด้วย จบตอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ